อ่าแค่นี้ก็สบายใจอ่ะเชิญไบร์ทวินนั่งครับมานั่งคุยกันก่อนดีกว่าเนาะวันนี้บรรยากาศได้ข่าวว่ามาแบบงานอีเวนต์มารอบค่ายในครั้งแรกเลยโอ้โหมาปุ๊บก็ฝนถล่มเลยนะครับเนี่ย
ครับเมื่อกี้นั่งอยู่ก็น้ำขึ้นแข้งครับ
แต่แรกคนไหนไม่รู้คิดว่าข้างนอกเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันฝนตกใช่ว่าข้างในที่เหมือนมีห้องแอร์นะครับน้ำก็ท่วมเจิ่งนองแล้วก็หลบ
แต่งหน้าไปก็คือล้างเท้าไปด้วย
หลบหลบหนาวกันตอน นึกว่าล้างเท้าไปแล้วเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรตอนนี้พวกเราได้อยู่ด้วยกันแล้วทุกอย่างเป็นใจฝนเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถาม ทั้งสองคนกันดีกว่าต้องบอกเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เราเป็นครอบครัวของนมตรามะลิแล้วได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ล่าสุดครับ
จริงๆก็ดีใจมากครับเพราะว่านมตรามะลิเนี่ยก็คืออยู่คู่เรามาตั้งแต่เด็กเลยครับคือตั้งแต่วินจำความได้ก็คือรู้จักนมตรามะลิแล้วถ้าคิดถึงนมข้นหวานก็คือนมตรามะลิก่อนเลยครับอันดับแรกครับแล้วก็ตอนเด็กๆก็คือชอบทานขนมปังปาท่องโก๋กับนมข้นหวานอยู่แล้วครับ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า เห็นไหมยังไงก็เหมือนกันตั้งแต่รุ่นพี่เต๋อเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วก็เหมือนกันนะฮะเอาไม่ไม่ถึงไม่ถึงนะฮะเอาพี่ป๊อกจริงเหรอพี่เนาะโอ้โหตั้งแต่แสดงว่าน้องยังไม่เกิดเลยก็ยังเป็นความรู้สึกนั้นเหมือนกันอ๋อแสดงว่าวินเกิดมาก็มีที่ปาท่องโก๋เลยแล้วไบร์ทก็รู้สึกเหมือนกันไหมฮะ
ของผมนี่เหมือนเป็นเป็นภาพจำเลยครับว่าแบบตอนเช้าๆแล้วก่อนไปทำเอ่อก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับแม่ผมจะชอบให้ทำเป็นขนมปังแล้วก็ให้ราดนมอะไรเงี้ยซึ่งนมที่วางอยู่ก็จะเป็นในนมกระป๋องตามะลิ
เออ เออ
ราดกินตอนเช้าอะไรเงี้ยครับอืม
อืมความรู้สึกเหมือนกันแล้วย้อนไปแบบวันๆนั้นเราแบบเหมือนตอนเด็กๆก่อนขึ้นรถโรงเรียนอะไรเงี้ยหรืออยู่หออะไรเงี้ยบรรยากาศแบบ
อ่าใช่ กินตั้งแต่ตัวเท่านี้
ไอ้นั่นหมานั่นหมาปักครับ แหมตลกกันนะครับนี่ ถึงว่าเนี่ยโหกรี๊ดกันจังเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยนมข้นหวานตามอะไรฮะ ครับผม ใช่ใช่ ใช่โบกมือกันไปอ่าเราก็โบกมือไปเรื่อยๆเรียกเสียงกรี๊ดนะครับไบร์ทวินครับอ่า ซึ่งตอนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนมข้นหวานตรามะลิชนิดถุงเนี่ยฝาเกลียวนะครับเปิดตัวในกับสองสูตรแล้วมีอะไรบ้างให้ present หน่อยว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
เอาของผมก่อนนะครับของผมก็จะเป็นสูตรแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับไร้ไขมันครับผมใช่
ครับ
อืม แต่สำหรับคนที่รักสุขภาพ
ใช่
ใช่ไหมครับของผมสำหรับคนที่รักความอร่อยครับสูตร original ดั้งเดิมเลยครับหวานมันเต็มที่เหมือนเดิมครับผม
แหมแต่ได้ข่าวตัวจริงเราซัดเต็มเลยนะนี่สายกินสายกินเลยนะ สายกินแต่ว่าก็เพื่อศูนย์เปอร์เซ็นต์ไงอย่างน้อยเดี๋ยวเราก็ดูแลเพิ่มเติมให้มันหุ่นเราดีมากขึ้นนะครับนี่คือมีสองสูตรด้วยกันนะฮะไบรท์ใช่ไหม เออตอนนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหก็ขอบคุณครับยังดีใจที่สาม อี พี ที่ on air ไปได้รับผลตอบรับดีครับแฟนๆก็ยังมีความสุขกับงานของเรายังชื่นชอบในงานของเราอยู่ก็อยากจะฝากครับอีกสองตอนเองสองอาทิตย์
ใช่ครับก็เหลืออีกแค่สองตอนแล้วเนาะ
อืม ใช่ อันนี้คือ
เพราะเรายังคู่กัน
เขากรี๊ดเขากรี๊ดดีใจจะจบแล้วเหรอไม่ใช่
หลายคนไม่อยากให้จบใช่ไหมตอนนี้ใครที่ย้อนกลับไปดูตอนแรกใหม่อีกทีบ้าง ยกมือสิ หลายคนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วใครเนี่ยเขาบอกว่าให้ถามมาว่าใครได้ดูตอนที่เขาบีบนมกันบ้าง ใครที่ดูตอนเขาบีบนมกันบ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
เป็น
บีบนมอะไรกันอ่ะฮะบีบนมอะไรกัน
เป็นนมข้นหวานใช่ไหมครับเป็นนมข้นหวานตามะลิใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอใช่
ใช่ที่เรากินนี่ไงที่เราทาน
เป็นอะไรนะ
ใช่ที่เรา
ปลาท่องโกกัน
โผล่กัน
ใช่
อ๋อ
บีบนมบีบนม
อ่าใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าขอจับนมหน่อย
อ่า
ขอจับนมหน่อยก็เป็นจับนม
ข้นหวานตามะลิ
ข้นหวานตามมะลิแล้วก็บีบไปนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็สนุกลุ้นๆกันไปนะครับอีกสองตอนเท่านั้นเองมีแบบแท่งทายก่อนได้ไหมกระซิบก่อนได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงมันจะจบยังไง
ใช่ ใช่
spoil ได้ไหม
เอ่อมีอยู่สองตอนถ้า spoil ก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับ แต่แต่ยังสนุกยังยังมี moment ไอ้ที่ผมไอ้เพิ่งไอ้ที่ผมชอบที่สุดยังไม่ได้ on
อ๋อ
ครับ
อ่ะก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ spoil ได้อยู่เออของวินก็ไม่ต้องสืบเพราะว่าอันนี้ก็คืออีกสองตอนยังไงก็มันเป็นโค้งสุดท้ายอยู่แล้วยังไงก็ห้ามพลาดแล้วกันนะครับแต่นอกจากทางซีรีส์แล้วเนี่ยของเราก็ยังมีผลงานอื่นอีกด้วยทั้งแบบคอนเสิร์ตทั้ง meeting ที่มีอะไรอีกบ้าง
ก็เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตครับผมก็จะเป็นเพราะเราคู่กันนะครับ on stage นะครับแล้วก็จะมีแฟนโทเปียด้วย
ใช่สองงาน
ใช่แต่ว่าของเพราะเราคู่กันเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่สองวันใช่ไหมครับที่จะกดบัตรนะครับทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเตรียมเน็ตที่บ้านให้ดีนะครับเพราะว่าน่าจะมีคู่แข่งหลายท่าน
ก่อนสิ้นปี ครับ ครับ ครับแล้วก็โชว์นี้เราจัดเต็มโชว์จัดเต็มเพลงกันมากๆก็ มาดูกันครับ
ครับผม
นะครับผมโอเคแต่ว่าแน่นอนหลายๆคนยังไม่เห็นว่าการถ่ายทำเมื่อกี้ที่โหนสลิงไปมีการวาร์ปไปวาร์ปมายังไงเดี๋ยววันนี้เรามีคลิปเบื้องหลังให้ได้ดูกันด้วยอ่ะเชิญรับชมครับ
ครับแต่ฉากไหนเพิ่งกินข้าวมาก็จะแบบ จูบกันด้วยอะไรฉากนั้นก็จะนานหน่อย
ก็อาจกังวลนิดนึงครับแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ภาพยนตร์โฆษณาก็มีให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์โฆษณาของนมตรามะลินะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามา ร่วมสนุกกันเลยดีกว่าหลังจากที่มีโพสต์อิทนะครับแปะไว้หน้างานนะครับเราก็จะมีคำถามให้แต่ละคนเนี่ยมาถามไบร์ทวินเดี๋ยวดูซิว่าจะมีคำถามอะไรบ้างให้น้องๆตอบกันนะครับผมมาดังนั้น เราจะมีคำถามขึ้นมาแล้วนะครับ ทีมงานเลือกมาแล้วนะฮะจากข้างหน้านะครับ คำถามที่ถามถามไบรท์ก่อนเลยนะครับ ถามว่ากินนมข้นหวานมะลิ ตั้งแต่กี่ขวบและชอบกินกับเมนูอะไรคะ
โอ้โหเหมือนเหมือนเพิ่งตอบไปเลยอ่ะ
เออ
กิน
ต้องย้อนย้อนกลับไปเลย
อายุอ่ะจำไม่ได้แต่แบบผมว่า อนุบาลอ่ะไม่อนุบาลก็แบบปหนึ่งอะไรเงี้ยเลยคือตั้งแต่เด็กๆเลยครับพี่คือกินแบบ ไม่ว่าจะปาท่องโก๋หรือว่าจะ ขนมปังแผ่นอะไรเงี้ยผมก็จะเรียกนมตรามะลิตลอดก็น่าจะน่าจะสองเมนูเลยครับนมอ่านมข้นหวานกับปาท่องโก๋กับนมข้นหวานแล้วก็ขนมปังครับ
เออก็คือตั้งแต่อนุบาล
กิน กินตั้งแต่ตัวเท่านี้ครับผม
เหมือนเป็นแบ็คเอ๊ะเหมือนเพิ่งตอบไปนะครับ ใช่ก็คือหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่านมตามะลิอยู่กับเรามาตั้งแต่ห้าสิบแปดปีที่แล้วซึ่งโอ้โหบางทีน้องๆก็ยังไม่เกิดแต่พอเกิดมาก็น่าจะเริ่มแต่อนุบาลก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับอ่าอย่างเงี้ยถามวินบ้าง ถามว่า มิตรคั่นกูพร้อมไหมครับ แล้วก็อวยพรให้กดบัตรด้วยจ้ะ เมตรหนึ่ง
ครับก็เอ่อ พร้อมครับแต่ว่า เอ่อก็ขอให้ทุกคนกดบัตรให้ทันนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็เตรียมเตรียมเน็ตดีๆนะครับผม
เออเพราะมันยากจริงๆใช่ไหมครั้งแล้วนี่หมดภายในเอ่อเวลาเท่าไหร่แป๊บเดียวเลย
ใช่ แล้วก็สำหรับใครที่สมมุติว่าสมมุติว่าแบบไม่ว่างหรือไม่ได้บัตรจริงๆเนี่ยเราก็ยังมีเป็นเอ่อ V Live ในวันที่สอง
ใช่ครับใช่
นะครับยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านทางช่องทางนั้นก็ได้ครับ
ครับผม
ดีใจเหมือนกันดูทางไหนก็ดีใจครับ
อ๋อ อ่าเมื่อกี้เป็นคำถามนะครับของพี่แป้งนะครับพี่แป้งกรี๊ดมานะครับก็เตรียมมาขึ้นมาถ่ายรูปกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็น้องนบนะครับคนแรกนะครับอ่าแล้วก็ที่ถามไบรท์ครับเน้นว่าเห็นว่าชอบทำกิจกรรมเยอะมากนะอย่างที่บางวันเราก็เป็นเตะบอลก็ยังเจอกันอยู่คือแป๊บพลัง energy เต็มเปี่ยมบ้างเสร็จงานก็ยังพุ่งไป <laughs> สู้มากมีอะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำอีกไหม
กิจกรรมใช่ไหมครับ
เออเช่นอะไร
อยาก ถ้าที่คุยกับ ที่คุยกับเพื่อนไว้ก็อยากลองไปขี่ม้าครับ
ขี่ม้า
ผมอยากลองขี่ม้าแบบขี่จริงๆขี่แบบลองขี่เร็วๆดูอะไรเงี้ยคือคือเคยขี่แต่แบบ ย่องย่องอ่ะแต่อยากลองแบบ ควบ
อ๋อเขาเรียกว่า
อะไรเงี้ยอยาก
canter อะไรใช่ไหมที่มันจะ
ใช่ครับ
พอเริ่มขี่มันก็จะยากหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
อ๋อ ก็เลยอยากจะลองขี่แบบนั้นมันเท่ดี
อยาก ใช่ชอบส่วนตัวชอบสัตว์ด้วยอยากไปเล่นกับม้าอะไรเงี้ย
อืมเล่นกับม้าแล้วไงบินนะครับบินอยากจะเล่นกับป้าบ้างไหมฮะ
เล่นกับปลา
อยาก อยากเล่นน้อยเล่นกับป้านี่แน่ผมขอโทษจริงครับพี่เต๋อพี่เต๋ออย่ามองด้วยสายตาที่หดหู่ขนาดนั้นผมขอโทษผมพลาดไปนิดเดียวเองนะครับโอเคเมื่อกี้คือน้องน้ำส้มนะครับรักไปมากเดี๋ยวเตรียมขึ้นมาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็อ้าววินถ้าในฉากซีรีส์ไม่ได้ทานมะลิกับปาท่องโก๋น้องไบร์ทกับน้องวินอยากทานมะลิ กับอาหารอะไรในฉากแทนจ๊ะพี่อาโปครับ
เออ ผมอยากทานกับบิงซู
เฮ้ย
ใช่คือผมเป็นคนแบบชอบทานน้ำแข็งใสอะไรแบบเย็นๆอยู่แล้วแล้วก็
สายหวาน
ถ้าเกิดทานกับนมข้น ข้นหวานตรามะลิเนี่ยก็
อืม
ต้องฟินมากๆแน่นอน
ฟินมากแน่นอนเป็นบิงซูเย็น